สวัสดีค่ะทุกคน แชร์ก่อนได้ไหมเนี่ย ขอแชร์ก่อน แชร์ตรงไหน กดแชร์ตรงไหนเนี่ย ไม่มีคนดูเลย Facebook เหรอ เข้า YouTube เข้า YouTube แล้วก็ไป นะคน เดี๋ยวนะ แล้วเหรอ หนูเพิ่งกด stream สดเองนะ เอาหนู stream ก่อนนะ stream ก่อนนะ ยังไม่ทันได้แชร์ช่องเลย แล้วก็แชร์ไปที่เพจ อ๋อ มีคนเข้ามาดูหนึ่งคนแล้วใครเข้ามาดูอ่ะ
พอสก็ stream พอสอะ
ใครเข้ามาดูคอมเมนต์หน่อยค่ะ ใครเข้ามาดู
แล้วพอสอยู่อันไหนของพ่อ
เดี๋ยวส่งให้นะ รอก่อนนี่อะไรก็ไม่รู้ว่าเน็ต
ส่งให้พอสเดี๋ยวพี่ส่งให้ ไม่ใช่ให้พอส
ไม่กดตรงไหนเนี่ย ไม่ใช่แก้ไขดิ สร้างโพสต์ ต้องเป็นสร้างโพสต์ เมื่อวาน ไม่ใช่คิดอะไรอยู่ โถ มันแชร์ไม่ได้ มันแชร์ไม่ได้ ก็ stream ไปแบบไม่มีคนดู มันเหมือนมันกดไม่ได้ ไม่รู้ทำไมมันกดไม่ได้ จะกดแชร์ตรงไหนอ่ะ แล้วนี่มันกดดูคอมเมนต์ไม่ได้ด้วยเนี่ย เขาเก็บกันยังอ่ะ โอเค แสดงว่าใกล้แล้ว ก็ได้เวลา น่าจะได้แค่แบบว่าสักตาหนึ่ง น่าจะได้สักตาหนึ่งแล้วก็กลับ มาพอดีแล้ว มา โอ้ย แต่ถ้าเข้าไปในช่อง YouTube อ่ะ มันจะเห็นอยู่ว่าตอนนี้กำลัง stream แต่ว่ามันไม่ได้ stream ก็เลยแชร์ไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเปิดจาก YouTube อาจจะเห็น อันนี้ไม่ได้ใส่หูฟังด้วยเสียงก็จะดังๆหน่อย
ไม่เป็นไรอนุญาตเต็มที่
เต็มที่เลยนะ
เต็มที่ไปเลยพลอย ให้โลกรู้ให้เรารู้ว่าเราอะ อยู่ตรงนี้
<laughs>
เรายังอยู่
มันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยดิเน็ตไม่ค่อยดีเลยฝนมันจะมา มันชอบหลุดอะสักประมาณ5 นาทีมันก็จะหลุดอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เจอใครเลย โอ้เจอใครเลยแสดงว่าเขาต้องใช้อะไรที่แบบว่าจับยากกันแน่เลย ทำไงดีวะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ๊ยตายเจอเราได้ยังไง ช่วยด้วย เจอได้ยังไงจะตายแล้ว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  โอ๊ย รู้แล้วตัวไหน โอ้โห เจอตัวนี้ ซึ่งแม่งล่อวิ่งไล่ ทั้งเกม ไม่ได้ทำอะไร อะไรวะเนี่ยหนีไม่พ้นเลย โอ๊ย ไม่ไปหาคนอื่นบ้างหรือไงวะเนี่ย พาผีก็ให้เพื่อน รักษาหน่อย มาอีกแล้ว ถามจ ไล่อีกแล้วมึงไม่คิดจะไล่คนอื่นบ้างเหรอ นะ จะไล่อะไรกันขนาดนี้ โอ้ยโดนตีอีกแล้ว ช่วยด้วย ตาย มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย โหมันก็เลือกคนไล่เหลือเกิน มันไม่ไล่ใครเลย นอกจากเราคนเดียว รักเดียวใจเดียวอยู่กับเรา เหลืออีกหนึ่งเครื่องรอหน้าประตูนี่แหละไม่ไปไหนแล้วรอหน้าประตูเลย ปั่นครบแล้วเปิดเลย ปั่นครบเปิดเลยปั่นครบเปิดเลย ไม่ไปไหนแล้ว มันไม่ไล่คนอื่นเลยเนี่ย มาแล้ว ใจคอจะไม่ไล่คนอื่นบ้างก็พอ ทางออกทำงานก็ต้องเปิดดิคะ เปิดประตูกันยัง เร็วเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยอยากออกแล้วเปิดเลยเร็วเข้า ต้องรักษาแล้วเดี๋ยวต้องตายพอดี โอ้ไม่ต้องรักษาแล้วไม่คุณเลย ดูดิคนทำอะไรอยู่ไม่ออกเอาออกแล้วนี่นา ไหนจะออกแล้วบ้างนึง ออกแล้วเราก็ออก โอ้โหนี่คือไล่คนเดียว ไล่เราคนเดียว ไม่ไล่ใคร เดจาวูถึงเวล9แล้ว รับทั้งหมด ย้อนกลับ เอาตัวอื่นไหมตัวอื่นดีกว่า คอเด็ด คอเด็ดดีกว่าคอเด็ด แค่เอาแค่นี้แหละ โอ้โอ้โอ้ พอดีกว่า กลับบ้านดีใจกลับบ้านแล้วดีกว่า เลิกงานกลับบ้านเลิกงานกลับบ้าน บ๊ายบาย